สรุปสถานะคืออะไรคะ
ยังไง
ยังไงคะแฟนหรือเปล่า
แฟนหรือเปล่า
อืม
เออเป็นเพื่อนเหมือนเดิมครับ
อืม
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าคือคือตอนนี้ก็มีความสุขดีแล้วดีแล้วกับกับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วก็แล้วก็ผมยืนยันว่ายังยังเป็นเพื่อนกับฐิสาอยู่นะครับ
อืมเหมือนก่อนหน้านี้บางข่าวลงคำว่าแบบเหมือนเขาเปิดตัวเป็นแฟนแต่อะไรอย่างเงี้ยเต็มปาก
แฟนเต็มปากเลยอะไรอย่าง
เปิดตัวเป็นแฟนนะครับ
อ่า
เรียกแฟนเต็มปาก
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการแซวเล่นมากกว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้แบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเออเข้าใจผิดในการสื่อสารมากกว่า
เออ
เขาเล่าให้เราฟังไหมคะว่าเขาได้พูดอย่างนั้นออกไปอะไรอย่างเงี้ย
หนูมีไปถามเขาไหมเออ
เขาตอนแรกที่เห็นข่าวที่พาดพาดหัวอะไรเงี้ยก็ตกเขาก็ตกใจนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าแบบว่าเอ้ย
อืม อืม
เขาว่านึกขึ้นมาว่าพูดตอนไหนว่าแต่ว่าแต่ว่าอาจจะเป็นการแซวเล่นอาจจะเป็นการแซวเล่นพูดเล่นอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ หรือว่าเราต้องขอเขาก่อนครับน้องกัน
เออไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรนะครับแต่ว่าคือเราจะบอกว่าด้วยความรู้สึกที่ผมกับฐิสาเนี่ยก็รู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการสี่ปีละ
อืม
แต่ว่าไอ้คำว่าการรู้จักของเราเนี่ยมันคือแบบ มันคือการที่คือถามว่าเจอกันบ่อยไหมเจอกันน้อยมากนะแต่ว่ามันคือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันในฐานะเพื่อนมากกว่า
อืม feedback พอตั้งแต่มีข่าวออกมา
นะครับ
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อข่าวที่บอกว่า
เป็นแฟน
เป็นแฟน เป็นแฟน
ที่บอกว่าเป็นแฟนกันนะครับผมเอ่อแฟนๆตกใจครับแฟนๆตกใจมากแล้วก็อยากจะขอเอ่อเคลียร์ตอนนี้ว่าเออผมกับฐิสาจะเป็นเพื่อนเหมือนเดิม
ละ ก็ลุ้นเหมือนกัน
เออ จริงๆเขาก็เออ ลุ้นเหมือนกันอยู่แล้วในเรื่องของของสถานะอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็อยากจะยืนยันกับกับแฟนทุกคนว่าผมกับฐิสาจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับ
จริงๆมันมีกระแสไปทางแบบว่าไม่พอใจน้องฉัตรไหมที่เอ้ยน้องฐิสาไหมที่ออกมาพูดอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย
ไม่มีหรอกครับคือจริงๆแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็น่าจะเข้าใจแต่ว่าแต่ว่าในเรื่องของของการทำงานในเรื่องของใช่ตัวเราทั้งสองคนด้วยแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนคงห่วงว่าแบบเฮ้ยอยากให้ถึงเวลาก่อนมั้งแล้วก็อยากให้เราแบบได้เรียนให้จบก่อนมีมีการงานที่มั่นคงก่อนมากกว่าครับ
อื ม
พรุ่งนี้ได้เจอ
ไม่มีไม่เกี่ยวเลยครับเรื่องผู้ใหญ่ไม่เกี่ยวเลยครับเพราะว่าเรา
อืม
เราเอ่อก็ก็ ทำในสิ่งที่ที่แบบไม่ได้น่าเกลียดอะไรอยู่แล้ว
อืม
ไม่ได้ห้ามครับไม่ได้ห้ามครับ
กันคิดว่าตัวเองจะ
กันอยู่
เออที่สายยังไม่ได้พูดนะครับเอาคือจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นเรื่องที่บอกว่าแซวกันเล่นมากกว่า
อืม
อย่างที่ผมบอกว่าเออบางทีเราเจอพี่ๆนักข่าวอะไรเงี้ยเราเราสนิทอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าน่าแบบอันแน่มาอีกแล้วบางทีชงชงบางทีชงไง
อ่า
ชงแล้วก็แบบเนี่ยเลยเถิดบางทีเลยเถิด
อ่า อ่า
นะครับผมเล่นกันไปครับผม
นี่ เออยืนยันตอนนี้เนาะยังไม่ใช่แฟน
ยังไม่ได้แฟนครับใช่ครับ
หลายคนนึกว่าฐิสาเขาพูดแบบหยั่งเชิงออกมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อ่า
เออ
<laughs> อันนี้ต้องไปถามฐิสาครับต้องไปถามฐิสาครับ
แล้วเมื่อไหร่เรา
ใช่ครับก็ยังเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดครับให้กำลังใจดีๆแบบนี้ครับ
อืม
อ๋อ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เห็นเป็นยังไงบ้าง
ก็น่าตื่นตาตื่นใจครับผม
โอ้
อ่าใช้คำว่าติดตามติดใจว่ะ
ใช้คำมีใช้คำ
<laughs> ไม่แต่ว่าเขาก็บอกเราก่อนเหมือนกันว่าจะมีแบบถ่ายถ่ายแบบว่า
เออ
นิดนึงนิดนึงนะครับ
อืม
เซ็กซี่
เราก็
สำหรับเราเซ็กซี่มากไหม
เซ็กซี่เกินไปไหมอะไรอย่างงี้เออ
ผมว่าสำหรับ ฐิสาแล้วเราผมไม่ค่อยห่วงเขานะครับเพราะว่าเขาจะมีคุณแม่ไปด้วยแล้วก็แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะ
อืม
safe พอสมควร
อืม
เขาต้องบอกกันไหมคะ
ไม่ได้ส่งครับไม่ได้ส่งครับ
ตอนถ่ายเซอร์ไพรส์
ไม่ได้ห่วงครับไม่ได้ห่วงเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาก็เอ่อค่อนข้างที่จะค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องตัวเองมากมากอยู่แล้ว
เอ้ย
เซ็กซี่ตรงไหนครับไม่ค่อยเซ็กซี่หรอกครับผม
อ๋อ
ไม่เซ็กซี่แหละแต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่าเขาเขาเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็น่ารักอยู่แล้ว
อืม
ก็ก็ดีนะก็ก็ได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้าง
อืมแต่บ่อยๆก็ไม่ดีใช่ไหม
ไม่รู้ครับ